วันนี้เราจะมาดูการเข้าไปที่หลังบ้านของ YouTube นะทุกคน มันมีสองวิธี เดี๋ยวเดี๋ยวเรามาวิธีแรกก่อนก็ได้นะ แบบค้นหาจาก YouTube ค้นหาจาก Google แล้วก็คือเราพิมพ์ YouTube Studio ไปเลยนะทุกคน เสร็จแล้วก็คือมันจะขึ้นอันนี้ก็คือ YouTube Studio กดได้เลย อันนี้ได้เลยทุกคน หน้าแรกของช่องหลังบ้านหลังบ้านของ YouTube นะทุกคน มันเอ่อเดี๋ยวเราจะมาดูอีกวิธีหนึ่งก็คือ เราจะเข้าจาก YouTube ที่เราใช้ดูนะทุกคน ก็คือ ยูทูบ ดอท คอม แต่เมื่อกี้เราจะเข้าจาก Studio YouTube ก็คือเรา อันนี้เรามาดูจาก ยูทูบ ดอท คอม นะ ก็คือหน้า YouTube ที่เราดูคลิปดูอะไรแบบนี้ ก็คือมันจะมีมุมขวานะทุกคน มันจะมีมุมขวาตรงนี้ก็คือรูปที่เราของช่องเราที่เราทำเป็นโลโก้นะ แล้วเราก็คลิกเข้าไปหนึ่งที แล้วก็รอ อันนี้ก็คือ ก็คือเป็นการเอ่อเกี่ยวกับตั้งค่าอะไรต่างๆของช่องเรานะทุกคน อันนี้ก็คือเข้าไปที่หน้าช่อง แต่ว่าเดี๋ยวเราไม่ได้เข้าไปที่หน้าช่องนะ เดี๋ยวเราเลือกอันนี้ก็คือ YouTube Studio กดหนึ่งทีมันจะช้านิดนึงทุกคน ไม่รู้ว่าไมค์จะจะดังดีไหมนะ เพราะว่าอันนี้เราใช้ไมค์หูฟังนะทุกคน ก็คือคุณภาพอาจจะไม่เท่าไหร่ เพราะว่ามันเป็นไมค์หูฟังแถมมาลองอัดไปคลิปหนึ่งแล้ว ก็คือเสียงดีกว่าที่ใช้ไมค์ลำโพงในไมค์ของโน้ตบุ๊ก ก็คือลองใช้ไมค์หูฟังดีกว่า นี่ไงได้แล้ว ก็คือเมื่อกี้ก็คือเข้ามาที่ตรงนั้นแหละ แล้วก็คลิกเลือกทีเดียว แล้วก็มาหน้านี้เลย แต่บางครั้งมันก็จะเป็นแบบนี้นะทุกคน ก็คือเราก็ดูให้ดี ถ้าเกิดบางทีเราก็ไม่เข้าใจ เราก็กดตรงนี้ก็ได้ มันก็จะมีเต็ม ถ้าอยากย่อก็แบบนี้ คลิปนี้ก็แค่นี้นะทุกคน เดี๋ยวคลิปต่อไปมาดูกันว่าเราจะทำอะไร อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะทุกคน